สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน Google Classroom สำหรับอาจารย์ ซึ่งในที่นี้จะใช้เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ในการเปิดใช้งาน เมื่อเปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ให้ทำการพิมพ์ URL ลงในช่องที่อยู่เว็บไซต์ gmail.rmutsv.ac.th หลังจากพิมพ์เสร็จให้ทำการกดปุ่ม Enter ได้เลยค่ะ ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต e-passport กรอก Username e-passport และ Password e-passport หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Sign In เพื่อเข้าสู่ระบบ หน้าจอจะปรากฏอีเมลของเรา ให้ทำการคลิกไปที่แอปพลิเคชัน Google จุด9จุดที่มุมขวาบน คลิกเลื่อนลงมา เลือก Classroom หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าชั้นเรียนของผู้ใช้งาน